นะฮะ นี่ นี่มีพ่อผู้ใหญ่อุบล ขับขับบอ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับขับน้ำเขาบอ ฮะ
สี่สี่ผ้าพญเหลือมาขับรถ
เจ้าเจ้าที่ขับน้ำเขาบอ
ขับสิผ้าพญเหลือมาขับรถ
อ๋อ
เออ
งานก็ขับคู่กันสีส้มไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังเชียร์ที่ว่าขั้นไหนสิเหลือขาเดียว เอาคันนี้ใช่ไหมเหลือขาเดียว
อันนี้เป็น
อะไรเลย มันมีขาเดียวหรอให้มันเหลือขาอีกขาหนึ่งนะ
เออเออ
เออ
ต้องให้น้องมิกให้น้องมิกชี้นะ
มันไม่ได้
ไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมิก น้องมิกเดี๋ยวลงช่องอาเนี่ย น้องมิกกับโคค้าได้อาดูเลยนะ โอเคป่ะ
มิกขับได้ขับได้มิกขับได้อยู่แล้ว
เออ
เจ้าของตาทางหรือเปล่า
ฮะ เฮ้ยทำไมกูไม่ใส่คนเดียววะเนี่ย
เออ
แต่ไม่เป็นไรมีพระดี
โอ้มัน
มาแล้วครับ เหลือเฟือ เหลือเฟือมาแล้วครับเหลือเฟือมาแล้วมาแล้วอู้เก่ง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 
ไอ้ เก่ง โอ้เก่งน่าดูเลยอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
โอ้โอ้ย
นี่นี่นี่
ดูหน้าจะเหลือดิ โอ้ดูหน้าตาเหลือดิดูหน้าตาเหลือดิ
เก่งหน้าเสียเลย
ไม่ตาเหลือดูหน้าตาเหลือบอกว่าเก่งก็หน้าเสียแล้ว โอ้มันต้องคว่ำใช่ไหม
เอาเรามีไก่ป้อมเลยครับ
เดียวเลยเดียวเลยบอกบอกจัดจัดเดียวเลย ขึ้นบอกจัดเดียวเลย
ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะฮะก็ มันเป็นกีฬาที่ไม่ได้อันตรายนะฮะ คือเป็นกีฬาที่
เอาแต่แต่เหลืออยู่คนเดียวทีนี้มึง
เขาเรียกว่าเป็นกีฬาที่แบบฝึกทักษะนะ ฝึกมันเป็นกีฬาฝึกทักษะ
ก่อนเลย
เป็นกีฬาฝึกทักษะนะฮะ
อ้าวเจ๊ไม่ขับต่อแล้วเหรอ
เห็นไหมเริ่มเมื่อยมือเลยเห็นไหม
เมื่อย
มาแล้วแต่เหลือมาแล้วแต่
ถามนี่เมื่อยไหมนะ
เมื่อยไหมลูก
เหลือมาแล้ว แต่เหลือมาแล้วแต่
เมื่อยไหม
ไม่อะมันนาน
เหลือมาแล้วโว้โว้โว้
โอ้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 เบรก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 
อย่าเอาขาลงนะ อย่าบอกอย่าเอาขาลงนะ
แต่เหลือเก่งหน้าเสีย
เออ อ่าได้แล้วตรงนี้ใกล้เคียงแล้ว ค่อยๆเล่นไป
ทิ้งเลยอาจารย์ทิ้งเลย
พลิกเลยพลิกเลยพลิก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  อันนี้เขาเรียกว่าดิฟค่ะ สามล้อดิฟ ขอบคุณโกด้วยนะครับวันนี้ มาถ่าย เป็นไงครับความรู้สึก
ฮะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึง
ยังไม่ครบเลยครับผมยังไม่ครบเวลาเลยครับ
เวลายังไม่หมดเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ผมบอกสิบนาทีมันแป๊บเดียวไหมครับ
โอ้ใครบอกผมไม่ได้บอก
เป็นไงอาจารย์
ไม่ผมว่าผมว่าเป็นคนพูดเองผมว่าสิบสิบนาทีมันแป๊บเดียวเอง
อ่าบอกแล้วสิบนาทีแป๊บเดียว
แต่ผมลองไปแล้วเมื่อกี้ก็ ไม่ถึงห้านาทีเลย ขึ้นแล้ว
ไปแขนก็เมื่อยหน่อย เมื่อย
แต่ถ้าเล่นบ่อยๆก็ชิน
ดูน้องนะครับแขนมาแล้ว
ก็
เป็นไงดีไหม
เป็นไงน้องมิก ถามความรู้สึกเป็นไงลูก ปวดมือนิดหน่อยนะ
อะไร safety ก่อน เหมือนขับรถยนต์เลย ไม่ลองครับ
ไอ้นู่นเหรอ
ครับ
กูกูขาเดียว
ขามันยังเจ็บอยู่ยังกลัวครับ
ไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวกับขาเลยครับ
ไม่ได้ใช้ขา
เกียร์ออโต้ ขวาคันเร่งซ้ายเบรกแล้วขับช้าๆได้เหมือนแบบ พวงมาลัย
มันออกดริฟได้ปะ
อยู่ใกล้บ้านอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาซ้ำ
ไม่แต่นุ่มมัน ดูเด็กเล่นไง
อ่า
อันนี้เรา อันนี้เด็กๆน้อยเนี่ยเด็กๆน้อยเนี่ยเล่นกัน เขาเก่งแล้วเนี่ยเขาเก่ง
ใส่หมวกด้วยใช่ไหมครับ
safety หน่อย
แต่เด็กก็จะใส่หมวกกันเล่นเลย
ความเพื่อความปลอดภัยหน่อยเพราะเขาเป็นเด็ก อืม
ไปไหน ไปไหน
ปรึกษากันแล้วครับปรึกษาเอาไงดีว่าเราจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้
นู่นเหรอ
เออ
อันนี้มันต้องมาโยกโก้
เออ โอเคครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพากันเล่น
ไม่ไม่ไม่ทำไมต้องเก่งหน้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้แชมป์ไปเล่นดนตรีนั่นเหรอ
ใครนะ แชมป์
ไอ้ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์
แชมป์ปกติมันเล่นอยู่ร้านผมนี่แหละ
แชมป์ไหน
กีตาร์ไงนักร้องน่ะไม่ได้วันเกิดไหมเหรอ
ผมก็บอกว่าวัน